สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งนะครับเนาะการปลูกบักขามเทศนะครับเนาะบักขามเลียนเนาะอันนี้นะครับเป็น อ่าต้นนะครับบักขามเทศบักขามเลียนที่ผมอ่าเพาะลงถุงไว้นะครับ เป็นพันธุ์เกษตรนะครับเนาะเกษตรยักษ์เนาะก็คือเฮาเพาะไว้ประมาณอ่า หนึ่งนะครับเนาะหนึ่งหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับเนาะหลังจากที่เฮาลงถุงก็แตกกิ่งแตกใบเนาะครับเนาะอ่าในลักษณะแบบนี้หากก็เริ่ม อ่าทะลุถุงหรือออกทางข้างแล้วนะครับ การปลูกนะครับเนาะผมจะเอียงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้แหละก็คือปลูกเอียงเพื่อที่จะนะครับเนาะให้กิ่งแขนงเขาเกิดนะครับกิ่งแขนงจังซี่นะครับเกิดนะครับเนาะผมบ่ได้หวังพึ่งนะครับแขนงด้านบนเนาะครับแต่ว่าผมหวังพึ่งแขนงด้านข้างจังซี่เนาะเพื่อที่จะอ่าไว้นะครับทำพันธุ์ว่าว่านะครับเพื่อที่จะไว้นะครับเนาะตอนกิ่งโอ้ยนะครับลิ้นพันแล้วนะครับเนาะผมก็เลยอ่าปลูกนะครับเนาะอ่าตั้งสี่สิบอ่าสี่สิบห้าองศาแบบนี้นะครับเนาะก็เอาดินกลบเลยนะครับ ตัดก้นถุงบ่ได้ดึงถุงออกเด้อนะครับเนาะเพราะว่าผมอ่า เป็นนะครับอ่ามะขามเทศที่ยัง นะครับเพาะบ่ทันโดนนะครับถ้าสองสามเดือนก็ตุ่มแข็งแล้วนะครับเนาะเฮาก็อ่าหากมันก็เต็มแล้วเฮาก็สามารถเอาถุงช้ำออกได้เลยนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นอ่า กิ่งพันธุ์นะครับ กิ่งตอนที่ผมเพาะแค่ประมาณเดือนหนึงหากก็ยังบ่ทันได้เต็มถุงปานใดเนาะครับเนาะก็เลยตัดแค่ดากถุงนะครับ ออกแล้วก็ปลูกนะครับเอียงสี่สิบห้าองศานะครับเคยมีโคกนะครับเนี่ยเป็นโคกเก่าโคกอ่าก่อนมาก่อนตอนนี้สูงแบบตะกี้น่ะสูงประมาณห้าสิบเซนนะครับเดี๋ยวนี้สูงประมาณยี่สิบกว่าสามสิบกว่า ผมปลูกนะครับในพื้นที่นี้นะครับเคยปลูกอยู่ประมาณ อ่าห้าสิบกว่าต้นหกสิบกว่าต้นเหลืออยู่ประมาณสองสามต้นเพราะว่า มันหึมน้ำครับผมเหลือนั่นละเห็นแต่ไปปลายๆนะครับเนาะอ่าก็เลยปลูกไหมนะครับเนาะบัดทีนี้ก็เลย ยกโคกให้สูงกว่าเก่านะครับเนาะน้ำบ่ยันนะครับเดี๋ยวนี้ก็คือยกโคกแล้วนะครับ แรงบ่ตายครับผมแต่ว่าตายน้ำเนาะครับหากเน่านะครับเนาะแล้วก็ตุยไปนะครับสำหรับอ่าบักขามเทศบักขามเลียนผมนะครับปลูกในพื้นที่นี่นะครับเนาะหาสิบกว่าต้นนะครับฟังนุ่นนะครับ ผมเคยปลูกอยู่ประมาณร้อยกว่าต้นเนาะในป่าน่ะบ่เหลือนะครับเหลือสิบกว่าต้นแล้วก็บ่ใหญ่เพราะว่าหยังติ น้ำท่วมหากเขานะครับเนาะแล้วก็เฮ็ดให้เขาตายไปนะครับบำรุงบ่ได้เนาะนะครับเนาะก็คือผมตั้งไว้ซื่อนะครับแล้วตั้งถุงไว้ซื่อแล้วก็ เอาดินกบเลยเนาะนะครับเนาะนะครับ ตั้งถุงไว้ซื่อนะครับเพราะว่ามันมีโคกเก่าอยู่แล้ว สูงอยู่ประมาณยี่สิบเซนนะครับเนาะแต่ว่าเขาก็พูนโคกให้สูงกว่าเก่าเพื่อที่จะบ่ให้น้ำท่วมนะครับเพราะว่า อ่าพื้นที่นี่เป็นพื้นที่ที่ชุ่มน้ำเนาะนะครับพื้นที่ที่ชุ่มน้ำอ่าขุดลงจากพื้นไปประมาณจักศอกหนึ่งนะครับเนาะนี่ก็เห็นน้ำเป็นตมเลยเนาะก็เลยบ่รอดนะครับเนาะเพราะว่าน้ำท่วมเนาะก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งโคกนั่นนะครับเนาะ